เมื่อเช้าก็เลยได้นั่งสนทนาธรรมกับหลวงปู่ เลยถามท่านว่าหลวงปู่บางที ใส่น้ำยาพระพุทธเจ้าไว้หลายๆขวดเนี่ยหมักหลาย หลายวันดีไหมท่านก็บอกว่าดี เพราะว่าน้ำยา น้ำปัสสาวะเนี่ย เวลาเอาไปผสมยา เอาไปผสมสมอน้ำ สมอสมอกับมะขามป้อม กับเกลือบอระเพ็ด ก็ใช้เป็น ยาหมัก หลวงปู่ท่านใช้เป็นคำภาษาบาลีว่า น้ำมูตรเน่า ก็คือ น้ำปัสสาวะนะต้องให้มันเน่าคือเอาไว้หลายๆวัน ยิ่งเป็นยาดีท่านบอก ยิ่ง เอาไปดองสมอมะขามป้อมเอาไว้หลายๆวันเป็นเดือนเป็นเดือนเป็นปีเนี่ยยิ่ง ยิ่งเป็นยาดี พระพุทธเจ้าท่านใช้คำว่าน้ำมูตรเน่าก็คือให้น้ำมันเน่าท่านบอก ให้น้ำที่จริงน้ำมันไม่เน่ามันเป็นน้ำหมักมันเป็นหนักน้ำหมักมันมีจุลินทรีย์ ท่านก็พูดตรงตัวก็คือพูดตรงๆว่าเป็นน้ำมูตรเน่าน้ำมูตรเน่าก็คือ ยิ่งเอาไว้หลายๆวันยิ่งดีนะ ก็ถามท่านเรื่อง การไป อินเดียแล้วก็ชุมชนที่อยู่ในอินเดียคือหน้าฝนของเขาเนี่ย เนื่องจาก บ้านเขาเป็นบ้านดินแล้วก็ ส่วนมาก ถ้าอยู่ตามท้องไร่ท้องนาเนี่ยก็เป็นเป็นบ้านดินเป็นบ้านไม้ หลังคามุงด้วยดินบ้างมุง ฝาบ้านเนี่ยมุงด้วยใบไม้ใบหญ้าบ้าง คือบ้านเหล่านั้น ทำให้อากาศมันปลอดโปร่ง อยู่ตามท้องไร่ท้องนาอยู่ตาม ท้ายเมืองตาม ตามที่นา คือคนที่อยู่อย่างนั้นจะจะแข็งแรง ถึงแม้ บ้าน ที่ทำนะอยู่ได้ไม่นาน ก็คือสามปีห้าปีก็ต้องเปลี่ยนหญ้าใหม่เปลี่ยน เปลี่ยนไม้ใหม่เพราะมันเป็น เป็นไม้ที่ไม้ไผ่ส่วนมากก็จะเป็นไม้ไผ่ สามปีหรือสี่ห้าปีเปลี่ยนครั้งหนึ่ง คือมันดีกับสุขภาพ แต่ก็ต้องขยัน ขยันรื้อบ้านเปลี่ยนบ้านใหม่ คนสมัยก่อน คนสมัยโบราณทำแบบนั้น